ชาวไทยขืนหรือไทเขินแห่งเมืองเชียงตุง คือชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำขืนสายน้ำสาขาของแม่น้ำโขงบนที่ราบสูงฉานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนแผ่นดินใหญ่ จึงเรียกขานชนเผ่าไทยกลุ่มนี้มาแต่ไหนแต่ไรว่าชาวไทยขืนคำว่าขืนมีความหมายเดียวกับแข็งขืนหรือขัดขืนในภาษาไทยปัจจุบัน ทั้งนี้เพราะลำน้ำขืนเป็นสายน้ำที่ไหลย้อนขึ้นเหนือแทนที่จะไหลจากเหนือลงใต้อย่างแม่น้ำทั่วไป ชาวบ้านจึงเรียกอาการเช่นนี้ว่าน้ำขืนแต่ต่อมาภายหลังสำเนียงพูดของคนไทยในประเทศไทยเพี้ยนเป็นชาวไทยเขินอย่างที่เรียกกันในปัจจุบัน ชาวไทยขืนนับเป็นชนชาติไทยดั้งเดิมอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีรากฐานทางอารยธรรมที่เข้มแข็งมั่นคงและเป็นตัวของตัวเองมาช้านานโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงตุงหัวเมืองใหญ่ทางตะวันออกของที่ราบสูงฉานเป็นนครรัฐที่รุ่งเรืองโดดเด่นเทียบเคียงกับเชียงรุ่งของชาวไทยลื้อสิบสองปันนาและเชียงใหม่แห่งล้านนาไทย ในสมัยที่อังกฤษเข้ายึดครองพม่าแล้วปกครองอย่างเมืองขึ้นแต่กลับปกครองเชียงตุงของชาวไทยขืนในฐานะรัฐอารักขาซึ่งถือว่าเจ้าผู้ครองนครยังมีอำนาจเต็มในการปกครองภายใต้การดูแลของที่ปรึกษาจากรัฐบาลอังกฤษ เหตุผลเพราะเชียงตุงไม่ต่อต้านแข็งขืนอังกฤษอย่างรุนแรงเหมือนพม่า อีกทั้งราชสำนักเชียงตุงก็มีความเข้มแข็ง ในขณะเดียวกันก็เปิดกว้างยอมรับให้ศาสนาอื่นมาเผยแพร่ได้อย่างเสรี เชียงตุงตั้งอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ ล้อมรอบด้วยภูเขา ขนาบข้างด้วยแม่น้ำสายสำคัญสองสายคือแม่น้ำโขงและสาละวินโดยมีลำน้ำขืนไหลผ่านกลางมีเมืองบริวารน้อยใหญ่มาสวามิภักดิ์มากกว่าสิบหัวเมือง นักธรณีวิทยาชาวอังกฤษยืนยันว่า ในอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลของอาณาจักรเชียงตุงบนความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางถึง สองพันเจ็ดร้อย ฟุตแห่งที่ราบสูงฉานนั้นมั่งคั่งไปด้วยทรัพยากรแร่ธาตุนานาชนิด และอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้เป็นแหล่งเพาะปลูกใบชาและพืชผักผลไม้สารพัด นับแต่อดีตกาลเชียงตุงเป็นจุดยุทธศาสตร์ในฐานะเมืองหน้าด่านของพม่าในการป้องกันการลุกลานจากจีนขณะเดียวกันก็เป็นประตูหลังของจีนในการขยายอำนาจทางเศรษฐกิจและอิทธิพลทางการเมืองลงมาสู่พม่า อีกทั้งยังเป็นกันชนระหว่างดินแดนเมืองขึ้นของอังกฤษกับเขตอินโดจีนของฝรั่งเศส เชียงตุงจึงมีความสำคัญเพียงพอที่อังกฤษต้องให้ความสนใจ แต่เพราะภายในราชสำนักเชียงตุงมีแบบแผนการปกครองที่เป็นระเบียบมีเอกลักษณ์ทางขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปวัฒนธรรมที่เป็นตัวของตัวเองมีเจ้าฟ้าที่มีระดับการศึกษาสูงและเปิดกว้างทางความคิด อังกฤษจึงต้องให้เกียรติด้วยการปกครองเชียงตุงในฐานะรัฐอารักขาเท่านั้น ความเข้มแข็งของเชียงตุงในฐานะนครรัฐที่จัดการปกครองอย่างดีพิจารณาได้จากคำพรรณนาถึงชัยภูมิและผังเมืองอันดีเยี่ยมของเชียงตุงซึ่งผูกเป็นคำคล้องจองกันว่า เชียงตุงคือเมืองแห่งสามจอมเจ็ดเชียงเก้าหนองสิบสองประตูกล่าวคือ เป็นเมืองที่ล้อมรอบด้วยจอมเขาสูงสามจอม มีหมู่บ้านดั้งเดิมที่เป็นชุมชนชาวไทยขืนขึ้นต้นด้วยเชียงเจ็ดเชียงมีหนองน้ำหล่อเลี้ยงเมืองให้อุดมสมบูรณ์เก้าหนองและมีประตูเมืองสิบสองประตู เหล่านี้รวมกันเป็นแว่นแขวนที่มีสมญานามอย่างเป็นทางการว่า เขมรัฐตุงคบุรี ซึ่งมีความหมายว่าเมืองแห่งตุงคฤๅษีที่ประชาอาณาราษฎรมีแต่ความเกษมสำราญ ทั้งนี้เพราะตำนานเก่าแก่ของชาวเชียงตุงกล่าวว่า เมื่อราวแปดร้อยปีก่อนเกิดมีเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นณริมฝั่งแม่น้ำขืน แต่มีพระดาบสรูปหนึ่งนามตุงคฤๅษีแสดงอภินิหารอธิษฐานให้น้ำไหลออกไปเหลือไว้แต่เพียงหนองน้ำใหญ่ใจกลางเมือง ซึ่งกาลต่อมาได้ถูกขนานนามตามชื่อดาบสรูปนั้นว่าหนองตุงและเป็นที่มาของชื่อแว่นแคว้นที่มีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูริมหนองน้ำแห่งนี้ว่าเชียงตุง หรือเขมรัฐตุงคบุรี ราชสำนักเชียงตุงมีความเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้งและแน่นแฟ้นกับอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่เพราะพงศาวดารเชียงตุงระบุว่าเมื่อราวแปดร้อยปีก่อนพญามังรายกษัตริย์ผู้ทรงสถาปนาอาณาจักรล้านนาเชียงใหม่คือผู้ที่ทรงจัดทัพมาขับไล่พวกลัวซึ่งเป็นชนเผ่าที่เคยมีอิทธิพลอยู่ในดินแดนนี้มาก่อนแล้วทรงจัดราชบุตรมากินเมืองหรือมาปกครองเมืองเชียงตุงโดยผลักดันให้พวกลัวกลายเป็นชาวเขาอยู่บนภูสูงนอกเมืองเชียงตุงและบางส่วนก็กลายมาเป็นบ่าวไพร่คอยรับใช้เจ้าเหนือหัวภายในราชสำนักเชียงตุง ยุคแห่งความรุ่งเรืองถึงขีดสุดของราชสำนักเชียงตุงอยู่ในรัชสมัยเจ้ารัตนก้อนแก้วอินแถลงซึ่งครองราชสมบัติในยุคที่มหาอำนาจจากยุโรปกำลังขยายอำนาจในฐานะเจ้าอาณานิคมเมื่อราวหนึ่งร้อยห้าสิบปีตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ห้าของไทย เจ้าเหนือหัวของชาวไทยขืนเชียงตุงพระองค์นี้ทรงพระปรีชาสามารถและสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แว่นแคว้นของพระองค์อย่างคณานับ นายแพทย์วิลเลียมคลิฟตันดอดมิชชันนารีที่เดินทางเข้าไปเผยแพร่ศาสนาในเชียงตุงยังบันทึกถึงพระองค์ไว้ว่า เจ้าผู้ครองเมืองเชียงตุงมีอัธยาศัยดีน้ำใจโอบอ้อมอารีเป็นที่รักใคร่นับถือของพวกไทยขืนแม้แต่รัฐบาลอังกฤษก็ยังนับถือและให้เกียรติยศในการรับรองถึงชั้นที่มีการยิงสลุดเก้านัดเจ้าฟ้าเชียงตุงเมื่อเวลาไปไหนๆที่เป็นเกียรติยศแล้วต้องขี่ช้างที่มีกู่ประดับด้วยเครื่องพร้อมมีขบวนแห่อันเป็นเกียรติยศอย่างครึกครื้นเมื่อขบวนแห่ผ่านตลาดทุกคนก็เบียดเสียดกันดูเจ้าฟ้าซึ่งประทับอยู่บนกู่ในขบวนแห่ทุกคนต่างก็เงียบและทำความเคารพเพราะพวกไทยขืนนับถือเจ้าแห่งตนมาก ภายในเวียงเชียงตุงซึ่งค่อนข้างเล็กแคบแต่ปรากฏว่ามีพระอารามหลวงตั้งอยู่ถึงยี่สิบแห่งในลักษณะวัดชนวัดและยังกระจายอยู่ตามชานเวียงเชียงตุงอีกถึงกว่าห้าสิบวัด สะท้อนถึงการเป็นแหล่งสถาปนาพระพุทธศาสนาที่มั่นคงแข็งแรงมาช้านาน สำหรับชาวเมืองเชียงตุงพวกเขาถือคติประจำใจว่าเกิดมาชาติหนึ่งต้องพึงทำบุญให้แก่ศาสนาให้ครบตามลำดับคือ หนึ่ง บวชพระซึ่งหมายถึงบวชเณร สอง เป็กตุ หมายถึงบวชพระ สาม ถวายทานน้ำอ้อย และสี่ ทานเวสสันดร ด้วยศรัทธาต่อพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าเช่นนี้เองชาวไทยขืนเชียงตุงจึงทำบุญมากเสียจนเกิดภาษิตเชิงอุปมาอุปไมยว่า อย่ากินอย่างม่าน อย่าตานอย่างไต เพราะพวกไตหรือคนไทยนั้นหาเงินมาได้ห้าบาทแต่ทำทานเสียสิบบาท จนไม่มีใครจะเอาเยี่ยงอย่างในการทำบุญได้การทำบุญของชาวไทยขืนเชียงตุงยังมีความหมายต่อการดำรงรักษาเอกลักษณ์ทางภาษาเขียนของตนเองไว้ เพราะในการทำบุญครั้งสำคัญจะต้องมีการถวายพระไตรปิฎกบรรจุพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้พระที่บวชใหม่ศึกษาเล่าเรียนสืบทอดศาสนาต่อไป ตราบเท่าที่ยังมีการทำบุญก็หมายถึงยังมีการใช้ตัวหนังสือไทยขืนโบราณซึ่งจัดอยู่ในประเภทอักษรล้านนาซึ่งปัจจุบันแทบจะสูญหายไปจากดินแดนล้านนาเชียงใหม่แล้วนักนิรุกติศาสตร์จึงลงความเห็นว่าเขมรัฐเชียงตุงเป็นป้อมปราการสุดท้ายที่ป้องกันอักษรล้านนาซึ่งในอดีตใช้กันแพร่หลายในเชียงรุ่งเชียงตุงเชียงใหม่มิให้สูญหายไป นอกจากนั้นการที่ราชสำนักเชียงตุงในรัชสมัยเจ้ารัตนก้อนแก้วอินแถลงได้ว่าจ้างบริษัทเลมิงตันของอังกฤษผลิตเครื่องพิมพ์ดีดภาษาไทยขืนจำนวน ห้าสิบ เครื่องทำให้นักประวัติศาสตร์โบราณคดียอมรับว่าชาวไทยขืนเชียงตุงเป็นชนเผ่าไทยดั้งเดิมกลุ่มเดียวที่มีเครื่องพิมพ์เป็นภาษาตนเอง อย่างไรก็ตามภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองความขัดแย้งและสับสนในการเจรจาเรื่องเอกราชกับอังกฤษทำให้เชียงตุงและรัฐฉานกลายเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพพม่าราชสำนักเชียงตุงที่มีกษัตริย์สืบทอดราชบัลลังก์ต่อเนื่องมานานถึงแปดร้อยปีก็ถึงการล่มสลายชาวไทยขืนเชียงตุงและไทยใหญ่ในรัฐฉานมีสภาพเป็นชนกลุ่มน้อยและพลเมืองชั้นสองทั้งๆที่รัฐฉานมีพื้นที่กว้างใหญ่ถึงหนึ่งในสามของพม่าและมีชาวไทยใหญ่ไทยขืนเป็นพลเมืองส่วนข้างมากรัฐบาลพม่าเปิดเชียงตุงออกสู่สายตาโลกภายนอกอีกครั้งหลังจากปิดตายดินแดนนี้มานานทำให้โลกได้ประจักษ์ว่าแม้จะอยู่ในฐานะพลเมืองชั้นสองที่แทบจะถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองการปกครองโดยสิ้นเชิงและยังถูกลุมล้อมด้วยวิถีวัฒนธรรมแบบพม่าแต่ชาวไทยขืนเชียงตุงก็ยังคงดำรงรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้อย่างเหนียวแน่น ทั้งนี้ก็เนื่องเพราะการดำรงชีวิต อยู่ใต้ร่มธงแห่งพุทธธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยแรงศรัทธาที่มั่นคงแข็งแรงเสมือนเป็นภูมิคุ้มกันอันแข็งแกร่งของชาวไทยขืนเชียงตุงต่อการเปลี่ยนแปลงและถูกกลืนโดยวัฒนธรรมอื่นนั่นเอง